ได้แล้วตัวนี้แหละเมื่อกี้ ตัวใหญ่ตัวนี้แหละ ตัวเล็กหรอ <laughs> ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมได้ตัวเล็ก ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ ตัวเมื่อกี้ตัวใหญ่กว่า นี่ครับ ได้อีกแล้ว <laughs> ตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่านะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมพี่ฮีโร่คนดอย Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้กับผมอยู่ในคลองน้ำอีกแล้วนะครับ มาจับปูปลานะครับพี่น้องครับ รอลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ จัดไปอย่าให้เสียครับ ลุย โอ้ มีแต่หนามพี่น้อง อือฮึ ปลาอะไรเนี่ย
ปลาดอ
ปลาเสือพี่น้อง <laughs> ลายเหมือนเสือเลยพี่น้อง
ดูว่าอะไรอยู่เลย
บางคนเนาะ
เดี๋ยวเอาละ
เมื่อกี้ผมได้หลายตัวนะพี่น้อง แต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ <laughs> ลืมกด
ปูอีกแล้ว
ได้ปูอีกแล้วพี่น้อง ปูอลาสก้า จะแกะเลย มีอะไร มีอะไร โอ้ มี ได้อีกแล้วปลาก้างพี่น้อง เอา เอา ขนาดอยู่ในสูงแล้วจับยังไม่ได้เลย นี่ครับพี่น้องครับ มีแต่ปลาก้าง ยอด ไม่ให้มันหลุด <laughs> ไม่ให้มันหลุดมือพี่น้อง อู้ มันหลุดมืออีกแล้ว
<laughs> ไอ้เต้ไม่ไปด้วย
<laughs> หลุดมือเลยพี่น้อง ทำยังไงดีอ่ะ
บาดเจ็บ
ลงมาแล้วตัวหนึ่ง น่าจะใช่ ไม่โกหกพี่น้อง โอ้ ได้แล้วครับ ได้แล้ว สุดยอด โอ้โห มีแต่ปลาก้างพี่น้อง โอ้ ขนาดอยู่ในสวิงนะเนี่ย <laughs> น่าจะมีนะตรงเนี้ย น่าจะมีสักตัวนะ บอก มันพูดพูด โอ้ มันบ่มีแรงแล้วพี่น้อง โอ้ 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 มีพี่น้อง ตัวใหญ่นะครับ โอ้ โอ้ ตัวใหญ่มาก โอ้ โอ้ มันหลุดมือพี่น้อง ไม่เป็นไร ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ ตัวเมื่อกี้ตัวใหญ่กว่า นี่ครับ ได้อีกแล้ว <laughs> ตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่านะครับ โอ้ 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 เดี๋ยว บาลาโพชิ ได้อยู่พี่น้อง ได้ตัวหนึ่ง ได้ไหม โอ้โห ได้แล้วครับ ได้แล้วตัวนี้แหละเมื่อกี้ ตัวใหญ่ตัวนี้แหละ ตัวเล็กหรอ <laughs> ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมได้ตัวเล็ก ขนาดอยู่ในสวิงแล้วนะเนี่ย ยอด ได้แค่นี้ก็หรูแล้วนะครับ โอ้โห ปวดเอว โอ้โห ได้แต่ปลาก้างครับพี่น้อง สุดยอด จับทรายเข้าไป มันอยู่ในหินเนี่ย ปาดเข้าไป ปลาอะไรเข้าไปข้างในสวิงเลย เข้าไปเข้าไปให้หมด <laughs> ได้อีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง
อะไรอ่ะ
<laughs> เข้าสู่อีกแล้วนะครับ
เบา
ไม่ใช่ของผมนะ เหมือนจะใช่ นี่ไงพี่น้อง <laughs> ได้แล้วตัวหนึ่ง ยอด
นี่เจ๊เลย
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ตัวเลยเนี่ย นี่ก็ไม่หา
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านนะครับ กลับไปทำกับข้าวอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ คนหน้าจืดพาทำนะครับ กับข้าว เราดูด้วยกันนะครับ
ก็โดนเราปะทตีนี่กือนี่เปลือต่อ โลดกลอที่
ของโปรดนะครับพี่น้อง
อี
นี่ มันชื่อว่า ทำมาจากธรรมชาติเองครับ ของโปรด เดี๋ยวเรามากินด้วยกันครับพี่น้องครับ มาดูกันนะ แซ่บอีหลีนะครับ กินอร่อย เดี๋ยวผมลองชิมให้ดูนะครับ อร่อย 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 เขาบอกเขาไม่อะไรกินแล้วมาเลย ผมหัวอาหาร
มา มานะครับ พี่น้องครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ
กินข้าวเด โอ้ย ให้ก็
ร่อยบ่ะ ร่อยคืออ่ะ
โอเคนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ยังไงผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ